ทำพอร์ตยังไงให้น่าสนใจอย่างแรกเลยครับ ถ้าเราจะทำพอร์ตให้น่าสนใจ เราต้องรู้จักตัวเองก่อนครับว่าเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไร สมมติเราเนี่ยมีคอนเซปต์ในพอร์ตตัวเองเนี่ยตอนติดนวัตมศวว่าเราเป็นคนที่แพ้แต่ไม่มีวันยอม เราก็ใส่ไปเลยผลงานที่เราแพ้ แต่ถ้าเราแบบเออพี่อ้ามยังไงนอกจากนั้นอีก เราต้องรู้ครับว่าคณะที่เราจะเข้าเนี่ยอาจารย์หรือคณะกรรมการชอบผลงานแบบไหนครับ เรื่องนี้สามารถไปดูได้โดยที่ไปเข้ากลุ่มเด็กโชว์พอร์ตเข้ากลุ่มอะไรแบบนี้ครับแล้วลอง search ว่าคณะของเราเนี่ยรุ่นพี่ที่ยื่นรอบพอร์ตเขาติดด้วยอะไรครับ ถ้าดูเยอะๆเนี่ยจะเห็น template อะไรบางอย่าง สมมติของเราเราเห็นว่าอาจารย์นะคือแต่ละปีเขาชอบความเป็นตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเล่าเรื่องความเป็นตัวเองออกมาครับต่อให้เราแพ้อันไหนถ้าเราภูมิใจแล้วเล่าได้เราจะใส่เข้าไปครับซึ่งมันก็ถูกนับเป็นหนึ่งในคำถามที่โดนในห้องสัมภาษณ์เหมือนกันว่า แล้วผลงานไหนที่เราภาคภูมิใจครับ กับอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดอยากทำพอร์ตให้น่าสนใจ เราต้องใช้เวลากับมันครับ การทำพอร์ตแนะนำว่าอย่านะให้เกิดทำแบบ สอง วันก่อนส่ง เพราะว่าการทำสองวันก่อนส่ง มันจะรู้ว่าคณะกรรมการจะดูออกครับ แต่ถ้าเราค่อยๆละเมียดละไมกับมัน พยายามกับมัน มันจะทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นครับ